สวัสดีค่ะนักเรียน ในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาช่วยกันสรุปนะคะเกี่ยวกับการแบ่งยุคสมัยนะคะ มาดูกันนะคะว่ายุคสมัยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ กับยุคสมัยประวัติศาสตร์นะคะเรามี2ยุค ยุคก่อนประวัติศาสตร์คือยุคที่ยังไม่มีตัวอักษรเขียนหรือตัวอักษรใช้ 2. ยุคประวัติศาสตร์คือยุคที่เรามีตัวอักษรตัวเขียนใช้แล้วนะคะ มาดูกันทีละยุค ยุคแรกคือยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก็จะประกอบด้วยยุคหินและยุคโลหะ ยุคหินแบ่งออกเป็น3นะคะ ก็คือยุคหินเก่า หินกลาง หินใหม่ ยุคหินเก่าก็จะใช้หินในการ ทำเครื่องมือเครื่องใช้ซึ่งเป็นเครื่องมือหยาบๆแต่พอกาลเวลาผ่านไปอย่างเช่นยุคหินใหม่ เครื่องมือเครื่องใช้ก็จะเป็น มีความละเอียดมากขึ้นนะคะละเอียดมากขึ้นมีความมีคมมากขึ้นนะคะ ส่วนยุคต่อมาคือยุคโลหะ ยุคโลหะแบ่งเป็น2คือยุคสำริดกับยุคเหล็กสำริดคืออะไรผสมกับอะไรคะ สำริดคือ ทอง แดงผสมกับดีบุก นะคะมันก็จะออกมาเป็นสำริดสีมันก็จะออกเป็นแบบเขียวๆดำๆนะคะ ยุคต่อมายุคที่2คือยุคประวัติศาสตร์ ยุคประวัติศาสตร์ก็จะแบ่งเป็นแบบราชธานี แบบการปกครองและแบบสากล แบบเป็นราชธานี1ก็คือสุโขทัย อยุธยา ธนบุรีและรัตนโกสินทร์นะคะ ยุคแรก ยุคสุโขทัยนะคะยุคสุโขทัยเป็นยุคแรกสุดเลยนะคะ มีกษัตริย์อยู่เพียงแค่9พระองค์นะคะยุคสุโขทัยจะมีกษัตริย์อยู่แค่9พระองค์ ยุคอยุธยากษัตริย์จะมีเยอะหน่อยนะคะมี35พระองค์ โดยอยุธยาเป็นราชธานีอยู่417ปี นะคะส่วนธนบุรีมีกษัตริย์อยู่แค่พระองค์เดียวค่ะมีกษัตริย์อยู่แค่พระองค์เดียวนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ มีกษัตริย์พระองค์เดียวคือพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะเป็นราชธานีอยู่กี่ปีนักเรียนทราบไหมคะเป็นราชธานีอยู่15ปี นะคะ15ปี ส่วนรัตนโกสินทร์ นะคะตอนนี้มีกษัตริย์ทั้งหมด10พระองค์นะคะ มีกษัตริย์ทั้งหมด10พระองค์ นะคะเป็นราชธานีมาแล้วกี่ปีคะ ก็คือเป็นราชธานีตั้งแต่ปี 2325 นะคะตั้งแต่ปี 2325 ก็นำ 2325 ไปลบ นะคะกับ 2563 ก็จะได้อยู่ 238 ปีนะคะปีนี้เป็นปีที่ 238 แล้ว ต่อมาเป็นการ ปกครองนะคะแบ่งกันการปกครองไม่ว่าจะเป็นการปกครองแบบปิตุลาธิปไตยคือแบบ พ่อ ปกครองลูกตอนนั้นประชากรยังไม่เยอะเมื่อประชากรยังไม่เยอะ เลยปกครองแบบพ่อปกครองลูกได้นะคะเพราะประชากรมีอยู่ไม่กี่หมื่นคนการดูแลก็จะทั่วถึงนะคะอย่างที่สองคือราชาธิปไตยก็คือกษัตริย์เป็นใหญ่กษัตริย์ชี้เป็นเป็นกษัตริย์ชี้ตายตายกษัตริย์ให้เราตายเราต้องตายกษัตริย์บอกให้เราอยู่ให้เรารอดเราก็จะรอดนะคะราชาธิปไตยคือระบบที่กษัตริย์เป็นใหญ่นะคะระบบที่3คือประชาธิปไตยในปัจจุบันนี้ นะคะในปัจจุบันนี้ระบบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยนะคะก็คือประชาชนเป็นใหญ่ ประชาชนเป็นใหญ่นะคะประชาคือประชาชนเป็นใหญ่ตั้งแต่ปีพ.ศ.เลยคะที่เราเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบบประชาธิปไตยนะคะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 นะคะเราก็นำมาลบนะคะ 2475 ลบ 63 ได้เท่าไหร่นะคะ ได้ทั้งหมดกี่ปีคะ 88 ปีแล้วนะคะเราเป็นประชาธิปไตยมา 88 ปีแล้ว ยาวนานนะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 นะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 เลยนะคะ อันสุดท้าย การแบ่งแบบสากลแบบสมัยโบราณแบบปฏิรูปแล้วก็แบบสมัยปัจจุบันนะคะ โอเคไหมคะนะคะตรงนี้คือยุคสมัยประวัติศาสตร์นะคะซึ่งนักเรียนชั้นป.4 ก็ส่วนใหญ่จะเรียนตรงนี้เป็นหลัก แล้วก็ตรงนี้นะคะประกอบด้วย เข้าใจนะคะก็ตรงนี้ครูสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ